สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่มรณะนะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของใบแรกนะ คนที่เกิดปีมะแมเองนะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์หน่อยนะ เดือนนี้จะค่อนข้างอารมณ์ร้อน คือหัวร้อนน่ะ เรื่องของโทสะ เรื่องของความขัดแย้งต่างๆ ต้องระวังนะ ก็ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่มีเคราะห์นะคะ อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญ หรือว่า ต้องมีสติกับการใช้ชีวิต ก็คือเราต้องไปตรวจสุขภาพก่อน รวมถึงนะคะ ก็หาเวลาไปบริจาคผ้าห่อศพโลงศพ ทำตามความสมควรนะคะ ก็จะทำให้ดวงนี้ดีมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการใช้ชีวิตเด็ดขาดนะคะ คือเดือนนี้มันจะอารมณ์เหวี่ยงนะ แบบพร้อมที่จะหาเรื่องได้ตลอดเวลานี้ต้องระวังนะคะ แต่ว่าก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นม่ายด้วยนะคะ บางคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่มีการหย่าร้างหรือเป็นม่ายก็เป็นม่ายที่แบบพราวเสน่ห์นะ ฉะนั้นก็ถือว่านะคะ ก็อาจจะเป็นไพ่ที่เราต้องระวังก็จริง แต่ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีๆเข้ามานะคะ ทำให้นะคะยังเกิดนะในเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือว่าส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีมะแมอยู่นะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าส่งผลดีมากๆ หน้าที่จะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดข่าวดีหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือนำในเรื่องของข่าวดีมากๆ มาให้กับคนที่เกิดปีมะแมด้วยและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเคลื่อนไหวธุรกิจ เรื่องของการเจรจานะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วย ฉะนั้นถือว่าตำแหน่งนี้ก็เข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีมะแมเช่นเดียวกัน และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เป็นตำแหน่งที่จะนำโชคในเรื่องของการงาน แล้วก็นำโชคในเรื่องของการเงินมาให้ รวมถึงอาจจะมีคนเดินทางมาหามาเยือนนะคะ ก็จะนำในเรื่องของข่าวดีต่างๆมาให้สำหรับคนที่เกิดปีมะแมด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องเป็นตำแหน่งที่ดีนะ ญาติพี่น้องจะมีข่าวดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า แล้วก็อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดปีมะแมและตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ขยันมากๆ เข้ามาช่วยเหลืองาน แต่เดือนนี้ต้องเข้าไปปรับความสัมพันธ์กับบริวารด้วย บางทีต้องให้บริวารพักบ้างนะคะ หรือว่าอย่าให้บริวารทำงานหนักจนเกินไป ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะ แล้วทำให้เรื่องของความขยันน่ะ หรือเรื่องของการทำงานของบริวารนี่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็ถือว่าบริวารเก่งแล้วนะ ขยันแล้ว แต่อาจจะมีความเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานบ้าง เราก็ต้องเข้าไปแบบพูดนะ เอ่ย ทำให้เกิดความรู้สึกแบบ เกิดแรงบันดาลใจกับเรื่องของการทำงาน แล้วก็ให้ความสนใจด้วยเรื่องของอาหารการกินขนมนมเนยก็ติดไม้ติดมือนะ ไปฝากบริวารบ้างนะคะ บริวารจะได้รู้สึกแบบมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น และตำแหน่งของลูกนะคะ หรือหลานก็ถือว่าจะมีข่าวดีด้านการเรียน แล้วก็มีข่าวดีด้านการทำงานนะคะ เพียงแต่เดือนนี้ก็ต้องเข้าไปนะคะ ให้ความเข้าใจอ่ะหรือให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาให้ด้วย ก็เดือนนี้อาจจะเหนื่อยบ้างกับเรื่องของการเรียน เหนื่อยบ้างกับเรื่องของการทำงาน แล้วก็เรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ ก็ยังต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันนะ ในตำแหน่งของเพื่อนถือว่าดีนะ เพื่อนนะคะเป็นคนที่จะเข้ามานะคะ ทำให้ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จเลยนะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนผิวขาว หรือคนที่มีฐานะการเงินดีมากๆ เข้ามาให้การช่วยเหลือด้วย ต้องมองว่าคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนใจเย็น แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรัก ความสบายใจ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะ ยังไงก็ยังเป็นเดือนที่ดีนะ แต่อยากให้ไปใส่ใจเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนิดนึงนะคะ ไปปรับความสัมพันธ์ในตำแหน่งนั้น แล้วก็ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่าด้วย หรือต้องเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการทำงานต่างๆด้วยนะคะ จะทำให้นะคะ เกิดโอกาสที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะคะ ต้องมองว่าการทำงานนี่ขึ้นสองใบ ยังไงงานก็ยังส่งผลในด้านดีนะคะ แล้วอิทธิพลของไพ่มรณะคือไพ่การเปลี่ยนแปลงนะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายกับเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นบ้าง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลด้านดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะ ฉะนั้นถือว่านะคะปัญหาที่เข้ามานะคะ ยังเป็นโอกาสนะคะ ที่ทำให้นะคนที่เกิดปีมะแมนี่สดใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินต้องมองว่าขึ้นไพ่เก้าเหรียญสี่เหรียญการเงินสวยค่ะ แต่เดือนนี้อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะอาจจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินยังไงก็สดใสนะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมก็ให้ระวังในช่วงต้นเดือนหรือว่าในช่วง ห้าถึงสิบ วันแรกอ่ะของเดือนนี้นะคะ ก็อย่าใช้จ่ายเกินตัวแล้วกัน แล้วก็ไม่ควรไปค้ำประกันนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์อาจจะเข้ามาบ้างในช่วงต้นเดือน แล้วก็ไประวังนิดนึง พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายละ แล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินการทองต่างๆนะ ก็กลับมาเคลื่อนไหวที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีการซื้อทรัพย์สินด้วยนะ ก็คือซื้อบ้านซื้อรถ หรืออาจจะเป็นเดือนที่เรามีการขายก็ได้นะคะ ก็ถือว่านะคะจะเกิดโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มีดวงนะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ก็จะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติ คนต่างศาสนานะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ดวงแข็งนะ คนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบได้คนที่ลักษณะแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าคนโสดมีโอกาสจะได้พัฒนาหรือพบรักนะคะ ที่มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง คือบางคู่เนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการหย่าร้างกันมาก่อนนะ เดือนนี้ก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็เรื่องทรัพย์สินการเงินการทองแหละก็จะปรับกันมากขึ้นด้วยนะ ก็ทำให้มีเรื่องของข้อตกลงนะคะ ที่แบบสมเหตุสมผลแหละ หรือเกิดความสบายใจทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าคู่ไหนเนี่ยนะคะ ไม่มีเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้น เดือนนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม ก็ยังสามารถที่จะกลับมาปรับกันได้นะ หรือกลับมาคืนดีกันได้นะ เพราะยังมีเรื่องของความรัก เรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่นะคะ ฉะนั้นคู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ ลองไปปรับกันก่อน จะทำให้เรื่องของความรักดีมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายไพ่มรณะนี่เป็นไพ่อาการเจ็บป่วยนะ เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดปัญหาโรคเวรโรคกรรมนะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึง ไม่ควรเดินทางไปสถานที่โคจร คือบางคนเนี่ยไม่ควรไปงานอวมงคลเลยนะ เดือนนี้นะ ฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะ รวมถึงอย่าประมาทกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็นะคะ อุบัติเหตุนะที่อยู่บริเวณอ่ะทรวงอกอ่ะนะคะ จนถึงศีรษะนี่ต้องระวังนะ บางคนแบบ มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะนะ มีการผ่าตัดแบบเนี้ยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบระวังด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะ ของคนที่เกิดเป็นแม่นะคะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจ สุขภาพร่างกายของลูกหลานบริวารนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของสามีภรรยานะคะ ซึ่งต้องไปดูแลกันด้วยในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นี้อิทธิพลของไพ่นะคะ แรงๆนี่เข้ามาทับนะ เดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ ฉันต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงาน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ง่ายด้วย การปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายอาจจะเกิดขึ้น บางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือถูกสั่งยกย้ายอาจจะเข้ามาบ้าง แต่ไม่ต้องไปกังวลใจ เพราะว่าการยกย้ายมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่ายกย้ายแล้วมันเกิดเรื่องดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็มีสติให้มากที่สุด คนที่ไม่ได้มีการยกย้ายเราก็ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานนะ ต้องแก้ไขปัญหาไปใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานเด็ดขาด ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ เพราะไพ่เสียหายนี่ชอบมีหนี้มีสิน หรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายมาก โดยเฉพาะปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินหรือการเงินที่เราต้องไปวางวงเงินประกันต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องรอบคอบกับเรื่องของการใช้จ่ายให้มากที่สุด ถามว่ามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมมีนะ ไพ่แรงๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการซ่อมบ้านซ่อมรถด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนี้คนโสดนะคะ ถ้าพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วก็คนต่างถิ่นต่างชาติ รวมถึงคนที่ทำงานข้าราชการต่างๆนะคนเป็นแพทย์เป็นพยาบาล แล้วก็คนขายประกัน รวมถึงขายแก๊ส ขายน้ำมัน ขายสารเคมีนะคะรวมถึงนะคนที่ทำงานเป็นรปภนะคะหรือว่าคนที่นะคะทำงานที่เกี่ยวข้องอะนะกับเรื่องของห้องแลบต่างๆอะกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์อะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นอาชีพที่ถูกโฉลก อาจจะเป็นคนลักษณะอาชีพนี้เข้ามานะพัวพันกับเรื่องของความรักถือว่าพัฒนาได้ แต่ถ้าไม่ใช่อาชีพนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนพ่อม่ายแม่ม่ายไม่ได้เป็นคนต่างชาติไม่ควรนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อน ก็ถือว่าความรักไม่เด่น ความรักมีอุปสรรค ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวังปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรัก เรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน เรื่องของการใช้กำลังกัน หรือการหย่าร้างกัน มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ ฉะนั้นต้องแบบใส่ใจกันนะคะ ต้องปรับกันใช้หลักประนีประนอมเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้ความรักนะคะยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะคะ รวมถึงนะเรื่องสุขภาพร่างกายอุบัติเหตุนะคะ การผ่าตัดต่างๆไม่ค่อยดีนะคะ ฉะนั้นก็ต้องแบบ มีสตินะคะ แล้วก็อยู่อย่างแบบใจเย็นๆน่ะนะคะ ไม่ควรเคลื่อนไหวอะไรรวดเร็ว ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็รอดูสถานการณ์หรือแก้ไขปัญหาไป เดือนนี้นะคะก็ห้ามท้อแท้นะ แล้วก็อย่าใจร้อนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี้เด่นเรื่องงาน ธุรกิจการงานมีการเริ่มต้น รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆ การเจรจาสัญญาข้อตกลง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอาจจะมีข่าวดีทางไกลนะคะ ส่วนการเงินนี่รายได้มาจากงาน ถือว่ารายได้การเงินยังดีมากๆ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ อาจจะพบรักทางไกลแหละหรือพบรักจากการทำงาน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะ ที่ยังต้องหาเวลาใกล้ชิดกัน เพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะทางก็ได้ คู่ครองของเราอาจจะเดินทางบ่อยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบหาเวลากระชับความสัมพันธ์กันด้วย จะทำให้เรื่องของความรักมีความหวานชื่นมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าเด่นมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะ จะประสบความสำเร็จมีข่าวดีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือคนที่รอการโปรโมทอยู่นะ ก็จะมีข่าวดี หรือคนที่ไปสมัครงานสอบบรรจุ หรือว่ารอนะคะ ในเรื่องของการบรรจุงานด้านต่างๆ ก็จะมีความสำเร็จเช่นเดียวกัน คนที่ลงประกวดนะ หรือลงแข่งขันอะไรนะ ก็จะมีข่าวดีนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการชนะเลิศเกิดขึ้นก็ได้นะคะ รวมถึงคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย ก็จะได้รับโครงการใหญ่ๆนะ เข้ามานะคะ หรือได้รับโอกาสดีๆนะคะ ทำให้ธุรกิจการงานค่อนข้างสดใสเลยแหละนะคะ ส่วนการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดแบบมีเสน่ห์มากนะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันเยอะนะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสมากๆ ถ้ามีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอีกรอบหนึ่ง รวมถึงนะคะ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยถ้ามีความคิดจะเดินทางไปที่ต่างประเทศไพ่ขึ้นแล้วนะคะ ถือว่านะคะจะเกิดโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่แบบคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานต้องอดทนนะคะ หรือว่าคนที่กำลังเรียนอยู่นะ ก็ต้องพัฒนาความรู้ความสามารถด้วยต้องขยันเรียนนิดนึง ส่วนคนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องบริวาร อาจจะต้องแบบเข้าไปปรับปรุงในตำแหน่งของบริวาร ทำให้เรื่องของการทำงานตอบรับมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราได้รับผิดชอบในเรื่องของการแบบอบรมเด็กฝึกฝนงานใหม่ด้วยนะ ก็อาจจะเหนื่อยตำแหน่งนี้บ้าง แต่ถือว่ายังไงก็ยังส่งผลดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรากังวลเรื่องลูกด้วยอ่ะลูกกำลังจะไปเรียน ลูกกำลังจะต้องไปทำงานอะไรประมาณนี้อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกต่างๆนะคะ แต่ถือว่านะคะ การทำงานยังไงเดือนนี้เราก็ต้องพยายามนะคะ ที่จะกระตุ้นให้มากที่สุด แล้วก็ต้องปรับในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ ให้เข้ากับเรื่องของธุรกิจการงานด้วยนะคะ ก็ให้ระวังปัญหานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือเรื่องของบริวารนะคะ เราก็ต้องไปปรับทำความเข้าใจให้มากหน่อย การเงินนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูก เรื่องบริวารนี่แหละ แล้วก็นะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร รวมถึงระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกลวงนะคะ จากคนใกล้ชิดด้วยหรือคนอายุน้อยกว่าเนี่ย ต้องระวังปัญหาด้านการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักพบรักต่างวัยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ต้องค่อยๆพัฒนากันไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน จะมีความหึงหวงกัน มีความระแวงสงสัยนะคะ ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี อันนี้ก็ต้องไปปรับกันให้มากหน่อยคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าการทำงานโดดเด่นมากๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความก้าวหน้ากับเรื่องของการลงทุนหรือธุรกิจด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลย อาจจะมีคนที่มีฐานะการเงินนะคะ เข้ามาสนับสนุนหรือเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักที่ดีนะคะ พบรักกับคนเก่งอ่ะ คนมีเงิน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของธุรกิจเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาบ้าง นี่ถือว่ามันดีกับเรื่องธุรกิจเรื่องของการเงิน แต่เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ ต้องไปปรับกันหรือเติมความหวานให้มากๆหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีเหมือนกันนะคะ เรื่องของการทำงานราบรื่นมากๆ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานนะคะ คุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือกับเรื่องของการทำงานทุกเรื่อง การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนี้มีดวงที่จะพบรักที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่สดใส ความรักที่หวานชื่นมากๆค่ะ ได้ภรรยาที่เป็นศรีภรรยานะคะ เข้ามานะคะ เป็นคู่ครองนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์นี้เด่นเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่นะคะ มีการทำธุรกิจหรือเปิดร้านอ่ะ เปิดกิจการก็ได้นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าการทำงานหรือการเปิดธุรกิจต่างๆ นี้ทำให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าการทำงานนี้ยังมั่นคงอยู่ แล้วผู้ใหญ่นะ ก็อาจจะเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ เข้าไปเกี่ยวข้องอ่ะกับเรื่องของการมงคลต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะหรือผู้ใหญ่อาจจะนำโชคทั้งเรื่องของการงานนะคะหรือว่านำข่าวดีมาให้การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงจะพบรักที่ดีนะพบคู่อุปถัมภ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นมากๆอาจจะเป็นเดือนที่พากันไปเที่ยวกันสองต่อสองนะคะมีการไปฮันนีมูนมีการไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะรวมถึงเรื่องของข่าวดีข่าวมงคลต่างๆก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะฉันถือว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ถ้ามีความคิดที่จะเปิดกิจการนะหรือว่ามีความคิดที่จะขึ้นร้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ถือว่าเดือนนี้นะคะส่งผลดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะคะถึงแม้ว่าจะขึ้นต้นด้วยไพ่มรณะนะแต่ยังมีอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามานะมันก็เป็นเดือนที่เราต้องแบบ จ่ายบางอย่างออกไปโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะมันอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินออกไปนะแต่เป็นการเสียเงินออกไปเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นไงนะคะแล้วก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่การแบบโยกย้ายถิ่นฐานด้วยนะคะฉะนั้นนะคะถ้ามีเรื่องของการแบบไปทำงานต่างประเทศอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ แต่ถ้ามองว่าดวงมันจะเปลี่ยนเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ การเปลี่ยนของดวงครั้งนี้เนี่ยนะคะหรืออิทธิพลของไพ่มรณะที่เข้ามาเคลื่อนไหวเนี่ยมันทำให้เราเสียเงินก้อนนั่นแหละแต่การเสียออกไปแล้วเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเติบโตก้าวหน้าแล้วมีความสุขมากขึ้นนะคะรวมถึงคนไหนเนี่ยที่กำลังรอในเรื่องของเงินมรดกต่างๆนะคะก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานได้นะคะก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่างานมีโอกาสนะคะแต่เดือนนี้อาจจะถูกจี้กับเรื่องของการทำงานบ้างหรือต้องกลับไปดูแลใส่ใจนะคะกับเรื่องของกลุ่มลูกค้าเก่าๆบ้างในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะเกิดขึ้นบ้างนะแต่ถือว่ารายได้การเงินที่เกิดสภาพคล่องนะถือว่าการเงินเนี่ยจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้นค่ะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดจะพบรักที่เป็นคู่กันนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะคนโสดอาจจะยังใจแข็งอยู่อะนะคะยังไม่แบบเปิดรับอะในเรื่องของการพัฒนากันเท่าไหร่นะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะใจะเย็นๆพัฒนากันไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่เป็นคู่กันนะแต่เดือนนี้อาจจะมีคนจ้องอะเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ชีวิตรักชีวิตครอบครัวฉะนั้นต้องหนักแน่นนะอย่าไปฟังแบบ ใครพูดอะไรมาหูเบาหมดเลยนะฉะนั้นเราอย่าหูเบาค่ะเราต้องรู้จักหนักแน่นในเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวด้วยเพราะจะมีคนเข้ามานะอิจฉาเข้ามายุแยงตะแคงรั่วเข้ามาทำลายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวอันนี้ต้องรีบกลับไปเติมความหวานให้กันโดยด่วนเลยนะคะส่วนสุขภาพร่างกายนี่นะคะก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ หัวใจความดันต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องไปนะคะ ดูแลตัวเองด้วย แต่มองว่าไพ่ออกมาก็สุขภาพร่างกายก็มีคนดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ที่เหมือนว่าเราต้องไปใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นนะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ให้มากๆหน่อยในช่วงนี้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปนะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ